สวัสดีครับกีฬาค่ำนี้มาเริ่มกันที่ผลงานของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในศึกซีเกมที่เวียดนามครับแม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่สามารถครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้แต่ถือว่าสอบผ่านโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาสากลติดตามได้จากคุณพงษ์พิสิทธิ์อินทรนันท์รายงานสดจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ
ครับคุณนินทัศน์ครับมากันที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับกับวันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดครับตอนนี้ครับมาจัดกันที่สนามศูนย์กีฬาในร่มนะครับใกล้กับสนามมีดิงสเตเดียมนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพิธีปิดครับก็เพิ่งเริ่มไปเมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนผลงานของนักกีฬาไทยครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับที่ตั้งไว้เกินหนึ่งร้อยเหรียญทองครับแต่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยรวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยก็พอใจผลงานของนักกีฬาไทยโดยเฉพาะกีฬาสากลที่มีแข่งในโอลิมปิกครับ ผลงานของทัพนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้ครับส่งมาแข่งขันทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด รายการจากทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก รายการครับจบอันดับที่สองได้ เก้าสิบสอง เหรียญทอง หนึ่งร้อยสาม เหรียญเงินและ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญทองแดง โดยเหรียญทองนะครับน้อยกว่าเจ้าภาพถึงหนึ่งร้อยสิบสามเหรียญนะครับเพราะเจ้าภาพได้ไปสองร้อยห้าเหรียญทองนะครับ ซึ่งเก้าสิบสอง เก้าสิบสองเหรียญทองนี่ครับเป็นนักกีฬาหน้าเก่าสี่สิบห้าเหรียญและนักกีฬาหน้าใหม่สี่สิบเจ็ดเหรียญครับ หากคิดเฉพาะกีฬาที่มีสถิติทั้งหมดแปดสิบเก้ารายการนะครับนักกีฬาไทยทำสถิติดีขึ้นสี่สิบเจ็ดรายการและแย่ลงสี่สิบสองรายการครับ ซึ่งทำสถิติซีเกมและเอเชียนเกมได้ห้ารายการแล้วก็เป็นกรีฑาสองรายการจากสองร้อยเมตรและสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายอีกสามรายการจากยกน้ำหนักครับ แม้จำนวนเหรียญทองจะได้ไม่ตามเป้านะครับแต่รองหัวหน้านักกีฬาไทยก็พอใจผลงานโดยเฉพาะกีฬาที่มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมนะครับพร้อมกับชื่นชมการปลูกฝังคนในประเทศของเวียดนามให้สนใจกีฬาครับ
ดีใจที่เห็นเด็กๆพ่อแม่พาเด็กๆไปดู เด็กๆก็จะถามพ่อแม่ว่าเขาถือธงอะไรทำไมต้องร้องเพลงชาติแล้วเด็กก็จะเนี่ยเนี่ยพี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมีความรักชาติตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเขาก็จะมีอารมณ์ร่วมในการที่เป็นทำส่วนนี้ป้าทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คิดว่าเราควรจะต้องปลูกฝังเด็กไทยเราบ้าง จะเห็นว่าทุกสนามนี่เด็กๆเยอะมาก นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คิดว่าเป็นความ เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าเวียดนามในสมัยต่อไปนั้นเนี่ยก็คงจะมีการพัฒนายิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ก็คิดว่ามันเป็นมันเป็นบทเรียนที่ประเทศไทยเราเองเราต้องกลับไปนะคะก็กลับกลับไปจัดการพัฒนาในตัวบุคลากรของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้น
จบจากการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ครับหลายสมาคมกีฬายังต้องมีการบ้านที่กลับไปแก้ไขนะครับข้อบกพร่องของนักกีฬาเพื่อเตรียมไว้สำหรับสองมหกรรมกีฬาใหญ่อย่างซีเกมที่กัมพูชาและเอเชียนเกมที่ประเทศจีนในปีหน้าครับ ส่วนควันหลงของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับที่ว่าแม้จะอกหักได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับแต่มาโน่โพกิ้งยืนยันว่าภูมิใจกับนักเตะทุกคนครับซึ่งแต่ละคนก็ยังมีอนาคตที่ดีในการต่อยอดสู้ศึกใหญ่อย่างชิงแชมป์เอเชียครับ ก่อนหน้านี้ครับทีมชาติไทยก็หวังใช้กีฬาซีเกมนะครับเป็นการคัดเลือกตัวผู้เล่นไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่อุซเบกิสถานในเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่ง ยี่สิบ คนในชุดรองแชมป์ซีเกมก็มีทั้งผลงานดีและก็ผลงานที่สอบตกครับ แผงหลังทีมชุดนี้ครับยังมีช่องโหว่ที่ต้องเร่งปรับจูนนะครับซึ่งโจนาธานเข็มดีและก็ชนภัทรบัวพันธ์นะครับแม้จะมีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่ก็ยังมีความผิดพลาดเรื่องการยืนตำแหน่งและลูกกลางอากาศที่ไม่แน่นอนซึ่งในชิงแชมป์เอเชียนะครับทีมไทยจะได้แข้งหลักอย่างกฤษดากาแมนกับทรงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี เอฟ ซี มาช่วยยกระดับเกมรับด้วยครับ ส่วนชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับเป็นกองกลางที่สอบผ่านหลังประสานงานกับวีรเทพป้อมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการไล่ตัดเกมแดนกลางและเป็นตัวเชื่อมระหว่างเกมรับและเกมรุกเช่นเดียวกับเบนจามินเดวิสนะครับที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามารถเฉพาะตัวและการเอาชนะคู่ต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งยังคงยอดเยี่ยมนะครับซึ่งทั้งสองคนก็ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมในชุดชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานแน่นอนครับ ขณะที่กองหน้านะครับต้องยอมรับว่าแม้หลายคนทำผลงานได้ไม่ดีแต่พาทริกกุสตาฟสันนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองซึ่งด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับเก็บบอลดีพักบอลดีการที่ต้องเจอคู่ต่อสู้ระดับเอเชียเจ้าตัวก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับ โดยในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับทีมชาติไทยจะได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเต็มทีมทั้งผู้เล่นจากบุรีรัมย์และชลบุรี เอฟ ซี รวมถึงบรรดาแข้งลูกครึ่งที่ค้าแข้งในยุโรปซึ่งทีมชาติไทยชุดนี้ครับจะคุมทัพโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะที่จะอยู่ร่วมกลุ่มกับเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้โดยเกมแรกนะครับไทยจะได้ล้างตากับเวียดนามในวันที่สองมิถุนายนนี้ครับ ส่วนพิธีปิดการแข่งขันนะครับซีเกมครั้งนี้ที่มาปิดกันที่ศูนย์กีฬาในร่มนะครับใกล้กับสนามบินสเตเดียมความจุ ห้าพันห้าร้อย ที่นั่งนะครับโดยเวียดนามเนี่ยจัดพิธีปิดกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับเน้นอบอุ่นประทับใจนะครับก่อนส่งไม้ต่อให้กับประเทศกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคุณนิทัศน์ครับต้องมาติดตามกันว่าเจ้าภาพซีเกมในปีหน้าอย่างกัมพูชาเนี่ยจะจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาใหญ่ครั้งแรกได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าเท่าที่สืบทราบมาเนี่ยกัมพูชาบอกว่าเขาพร้อมมากนะครับจัดปีนี้เลยยังได้ครับคุณนิทัศน์ครับ
ขอบคุณครับคุณพงศ์พิสิทธิ์ครับต้องเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับหลังจากจบศึกซีเกมครั้งนี้ยังมีเอเชียนเกมแล้วก็ซีเกมในปีหน้าที่กัมพูชาครับ